เอ้าแล้วกูเล่นกับใครเดี๋ยวกูเล่นคนเดียวให้กูแสดงเดี่ยวไหม เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยพี่เคสวัสดีครับพี่ พี่เค
พี่เปาสวัสดีครับ
ไปไหนเนี่ย ฮัลโหลพี่เคไปไหนเนี่ย
พี่เปาได้ยินป่ะพี่
ฮะ ได้ยินพี่จะไปไหนอะ
ฮะ
จะไปไหนจะไปไหนได้ยินปะ
ไม่ได้ไปไหนพี่พี่ไปไหนอะ
พี่ไปไหนอะ
ไม่พี่พี่จะไปไหน <laughs> พี่เปาจะไปไหน
พี่ผมถามพี่พี่จะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนครับพี่
อ่าพี่ไปไหนพี่ขึ้นรถทำไมอะ
เอาก็ขับรถเฉยๆพี่
จะไปไหนอะ
ไม่ได้ไปไหนพี่
เอาขึ้นรถทำไมอะ
พี่ผม พี่เปาผมถามอะไรหน่อยดิพี่
ครับครับ ครับครับ
ผมควร ออกมาเป็นประชาชนดีหรือว่ากลับไปเป็นตำรวจดีพี่
ผมจะบอกพี่ให้นะ ถ้าพี่ใจพี่เนี่ยอยู่ที่เมืองแฟม
ว่ามาพี่
พี่รักประชาชนพี่พี่อยากปกครองให้ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายอยากเอาคนผิดมาลงโทษคนที่ผิดจริงๆเหลี่ยมจริงๆมาลงโทษ
ครับ ใช่ ถูก ใช่
มันก็คงหาใครที่มันเหมาะสมมากกว่าตำรวจเคไม่ได้อีกแล้วครับผมอันนี้พี่บอกเลย
งั้นผมตัดสินใจละ
ใช่
ผมกลับกรมตำรวจละ
ผมจะไปเป็นประชาชน
ฮะ
อะ
<laughs> ถ้าพี่พูดขนาดนี้ผมต้องกลับไปเป็นตำรวจแล้วล่ะ
อะไรพี่ พี่จะเป็นตำรวจพี่เพราะว่าตำรวจเนี่ยตึงสุดลำลำพังพี่แรปเนี่ยไม่ไหวหรอกพี่ต้องเป็นเป็นตึงเพราะว่ามันไม่มีใครกล้าชนเลย
ได้งั้นเราต้องกลับไปชน
ใช่ ใช่พี่จะกลับไปชนอย่าลืมนะพี่โลกมันกลมสังคมมันบีบ สังคมมันเหลี่ยม
จริง
พี่จำไว้ผมมาโดนมาเยอะผมเจ็บมาเยอะ
สู้ๆครับพี่เปา
ใช่ พี่ไปเป็นตำรวจนะพี่
ได้ครับได้กลับละกลับละวันนี้กลับเลยถ้าพี่เปาพูดกลับกรมไง
โอเคป่ะ กลับไหนอะ กลับกรมเลยใช่ใช่กลับกรมเลย ได้พี่
หรือจะให้ผมกลับ J เจ เค
อะ
ฮะตัวจี
ฮะ <laughs> หยอกครับหยอกครับหยอก อุ้ย อันนี้จุกเลยครับอุ้ยฮัลโหลสวัสดีครับ
ดีครับพี่เปา
สวัสดีครับโอ้แก๊งไหนซาเวดเหรอ
เหมือนนะครับ
แก๊งไหนอะแก๊งไหนซาเวดเหรอ
ทราบไหมครับ
อ๋อนี่พี่ไดมอนด์เฮดเองอะ
ครับพี่
ครับ
เป็นไงบ้างครับสถานการณ์
ก็ก็โอเคครับพอพอได้ครับเราเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีครับ
ถามถามพี่อย่างนี้คือเป็นห่วงหรือสมน้ำหน้าครับโทษที
เป็นห่วงครับเป็นห่วง
ฮะ
เป็นห่วงครับ
พี่ยังไม่รู้สึกว่าความรู้สึกมันรู้สึกว่าเป็นห่วงเลยนะรู้สึกเนี่ย มันมีแต่ความสมน้ำหน้านะ
อ้าวใช่เหรอพี่
พี่รู้สึกพี่พี่พี่รู้สึกได้
เอาเป็นห่วงดี ผมจะสบหน้าทำไมเรา
ไม่รู้อะรู้สึกได้ว่ามันแบบน่าจะไม่ค่อยโอเคเราชื่ออะไรนะ
ชื่อพายุครับ
พาพายุเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ ได้ครับพี่ชื่อละอองฝนนะครับ
ครับ ลองสุด
อ่ะหยอกครับจะไปไหนครับเนี่ยอุ๊ย ฮัลโหล
ไม่รู้เลยครับพี่
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครครับเนี่ย
เออชื่อผิงผิงค่ะ
อ๋อผิงผิง
ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ผิงผิง
ใช่ผิงผิง
อื มแป๊บหนึ่งนะมานี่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 
อืม
ชื่อผิงผิงนี่ที่เพิ่งสอบเข้ามาปะไอ้ยที่พูดผิดครับที่เพิ่งเข้ามาปะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับยินดีที่รู้จักครับพี่พอดีพี่ดูตอนที่ เราสอบด้วยครับ
ใช่เหรอ
พอดีพี่เป็น เอฟ ซี ตัวน้อยครับผม
เออเออเออ
ใช่ครับพี่เป็น เอฟ ซี ใช่ครับ
พี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
พี่ชื่อเอ่อส้มครับ
ส้มเหรอคะ
ใช่ครับ
โอเค
ส้มใสใช่ครับยินดีที่รู้จัก
นู่นแฟนหนู
แฟนหนูคือใครครับ
กีน กีนไงกีนกีนแต่ไม่ได้อะ
อ๋อ เกียนกินเสียไม่ได้นั่นเหรอครับ
ใช่ครับ
พี่เคยได้ยินแล้ว เสียไม่ได้เนี่ยเขาเป็นแก๊งอะไรยังไงอะครับผม
เออ เป็นแก๊ง แก๊งแก๊ง แก๊งตึงค่ะตึงจัดเลยตึงตึง
เขา เขาตึงไหมครับหัวหน้าเขาคือใครครับ
ตึงค่ะ พี่ต๊อดค่ะพี่ต๊อด
อ๋อไอ้ต๊อดอะไรครับ
นะคะพี่ต๊อด
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็มามั้งครับ
พี่ต๊อดตัวตึง
อ๋อ
พี่ส้มรู้จักพี่ต๊อดด้วยเหรอ
พี่ส้มรู้จักพี่ต๊อดไหมก็ เคยได้ยินชื่อครับแต่ว่าไม่เคยที่นี่ด้วยกัน อยากรู้จักเหมือนกันครับว่าเขาเป็นคนยังไงครับ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ อยากรู้จักเหมือนกัน พอดีพี่ก็เพิ่งเข้าประเทศมาเหมือนกันครับ แล้วก็
พี่เขาเพิ่งเพิ่งเข้าประเทศเลยพี่อยู่นี่ไดมอนด์เฮด
จับ พี่โดนจับฉลากแก๊งเข้ามาสิ
มีได้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ตอนเข้าประเทศเขาจะให้จับฉลากได้เลยว่าคุณอยากเข้าแก๊งไหนมันจะมีเลือกสุ่มมันเป็นเหมือนแบบไอเนี้ยหมุนหมุนเหมือนลอตเตอรี่อ่ะติ๊ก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 เป้งพี่โดนไดมอนด์เฮด ยุ่งเลยทีนี้ ก็เลยต้องมา
เออดีไหมคะไดมอนด์เฮด
อะไรนะครับ
ดีไหมคะพอเข้าไปแล้ว
มันก็ มันก็มีเรื่องดีและเรื่องแย่ปนๆกันกันแหละครับเหมือนชีวิตคนเราครับผมที่แบบมันก็ต้องมีเรื่อง
มันเป็น
มันคงไม่มีเรื่องดีตลอดครับถ้าเรื่องเรื่องเรื่องดีตลอดก็แบบมันก็ไม่มีรสชาติใช่ไหมครับ
รสชาติชีวิตเนาะ
ถ้าไม่เคยผิดหวังจะรู้จะรู้จะรู้สึกได้ไงว่าสมหวังเป็นยังไงถูกต้องไหมฮะ
อืม โอ้โหเฉียบคม
ถ้าไม่เคยเสียใจจะรู้ได้ไงว่าเรามีความสุขเป็นยังไงถูกต้องไหมฮะ
โหมีดบาดคม
เราจะรู้ได้ไงว่ารสชาติแห่งความสุขมันหอมหวานขนาดไหนถ้าเราไม่เคยเสียใจครับผม
โอ้โห
ถูกต้องไหมฮะ เราต้องเคยผิดหวังสิครับ
เอาไปเลยค่ะสิบกะโหลก
ใช่ครับมันแน่นอนอยู่แล้วครับ
ถูกค่ะพี่ส้มถูกครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่ทำอะไรเอ้ยไปไหนต่อคะเนี่ย
อะไรนะครับ
พี่จะไปไหนต่อเห็นมายืนกดตังค์ตรงนี้
ยังไม่รู้เลยครับเพิ่งเข้าเมืองมาเหมือนกันครับเนี่ยครับเขาให้มาใส่สูทก็ใส่สูทตามเขาเนี่ยครับผม
อ๋อเดี๋ยวรอ บอสเรียกใช่ไหม
บอสไหนครับบอสบอลเหรอครับ
บอสบอสไดมอนด์เฮดไง
อ๋อบอสบอสชื่อบอสเหรอครับหรือชื่อบอลครับ
ก็บอสเนี่ยแปลว่าหัวหน้าใช่ไหม
อ๋อบอสแปลว่าหัวหน้า บอส ตกลงบอสไดมอนด์เฮดหรือว่าหัวหน้าพี่พี่งงครับพอดีพี่มีสับสนทางด้านภาษาอังกฤษนิดหน่อยครับผม
อาผิงก็สับสนเหมือนกันครับผม
ใช่ครับสับสนว่าครับ
สับสนว่าตกลงเราเราคุยเรื่องอะไรกันอยู่
ก็คุยเรื่องว่าคุณถามผมว่าผมอยู่ยังไงผมก็อยู่อย่างนี้แล้วคุณถามผมว่าบอสไดมอนด์เฮดผมเลยบอกว่าเพราะว่าไดมอนด์เฮดมันก็มีคนชื่อบอสและบอสไดมอนด์เฮดเนี่ยมีคนชื่อบอสแล้วก็ก็มันก็มีบอสไดมอนด์เฮดอีกก็คือหัวหน้าของไดมอนด์เฮดเนี่ยชื่อไอบอลดังนั้นสิ่งที่คุณถามเนี่ยคุณหมายถึงว่าบอสไดมอนด์เฮดหรือว่า บอสไดมอนด์เฮดที่ชื่อบอลผมถามพี่ดีกว่า
อ๋อ
ถูกต้องป่ะ
งั้น
ครับ
เอองั้น ข้ามเรื่องนี้ไปก็ได้ค่ะ
ข้ามยังไงครับผมข้ามไม่ได้ครับสิ่งที่คุณถามมันมีความหมายตลอดครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะถามผมแล้วรู้สึกว่าเวลารู้สึกว่ามันไม่ไปด้วยกันไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่โอเคมันไม่ถูกต้องถูกต้องไหมฮะ
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ครับคุณต้องเคลียร์กับผมว่าโอเคตกลงว่าคุณหมายถึงใครหมายถึงบอลใช่ไหมหรือว่าหมายถึงบอส
พี่พี่บอลคือเป็นหัวหน้าไดมอนด์เฮดเหรอคะ
ใช่ครับพี่บอลเป็นเป็นเป็นบอสไดมอนด์เฮดน่าจะเป็นนะน่าจะนะอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ยังไม่รู้เลยว่าพี่
อ๋อ ที่ไม่ใช่พี่บอสไดมอนด์เฮดใช่ไหม
ไอ ไอไอบอสเนี่ย ไอบอสเนี่ยไอบอสไดมอนด์เฮดมันก็มีไอบอลไดมอนด์เฮดมันก็มีแต่ไอบอลไดมอนด์เฮดเนี่ยมันเป็นบอสไดมอนด์เฮดนึกออกไหมฮะ
อ่าฮะ
คุณผู้หญิงตั้งสติดีๆครับแล้วคิดตามผมฮะคนในไดมอนด์เฮดมีชื่อบอสเหมือนกัน แต่บอสของไดมอนด์เฮดจริงๆแล้วคือไอบอลซึ่งไอบอลคือบอสไดมอนด์เฮดแล้วคนในไดมอนด์เฮดก็คือมีชื่อบอสเหมือนกันครับ เก็ตไหมฮะ อ้าว
แล้วแล้วพี่
เงียบสงสัยไม่ get
พี่พี่มีมีเพื่อนไหมคะเนี่ยพี่ส้มอะค่ะ
ครับ ครับ ไม่มีครับคุณเป็นเพื่อนคนแรกของผมในเมืองนี้ครับเลยครับ
อ้าว ใช่เหรอ
พี่เพิ่งย้ายประเทศมาดิใช่
อ้าว
พี่ไปอยู่เมืองอยู่เมืองเอาเหรอครับมาจากประเทศไหนครับเนี่ย
โอ้เหมือนกันเลย ใช่ หนูมาจากเอ่อเอสดีค่ะ
อ๋อ เอส ดี
ใช่
อ๋อเข้าใจครับ
เข้าใจครับ
ซิดนีย์ครับ อ๋อโทษครับเปล่าครับนึกว่าเมืองซิดนีย์ออสเตรเลีย
ฮะ โอ้โห
โทษทีครับ แต่พี่ดูเราสอบด้วย
เป็นไงอะคะ
ฮะ ก็ผ่านไงครับผ่าน
ตอนนั้นผิง ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ผิงผิงเหมือนขนมผิงมาครับที่กินแล้วมันละลายในปากหรือเปล่าครับ
ตอนนั้นจำไม่ได้เลย
ใช่เหรอครับพี่เปา
โอ๊ย
เฮ้ย ดีนะเนี่ยเตาะสาวเก่งนะเนี่ยพี่เนี่ย
พี่ไม่ได้ต้อพี่รู้จักน้องเขา
อื้อ
อ๋อใช่ไอ้
เออน้องน้องเขาชื่อ โอ ซี น้องชื่อสีชื่อสีใช่ไหมอยู่ข้างบ้านพี่ใช่ไหม
อ้าว พี่พี่ชื่อ
นั่นไง
ฮะ อ๋อมันใช่เหรอไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอไม่ใช่สีเหรอ อ้าว
นั่นนั่นสีป่ะ
ไม่ใช่สีเหรอ
สีลูกยายเพนหรือเปล่า
สีลูกยายเพนหลานยายหวังอ่ะ
อันอันนี้พี่ส้มไม่ใช่เหรอหนู
คุยต้องนานอ่ะเอออ้าวไม่ใช่สีเหรอ
อ๋อ เออเอาไม่ใช่ไม่ใช่มั้งนี่ไม่ใช่ครับพี่เอาไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
สีนั่นอีกคนนึงลูกยายเพน
อ๋อลูกยายเพนที่เย็บผ้าอยู่อะนะ
ใช่ใช่ครับใช่ อ่าใช่ครับบ้านใช่ขวาขวามือขายส้มตำ
แล้วปากซอยน่ะ เออจะรับรับรับจ้างปักชื่อเด็กอนุบาลน่ะ
ใช่ครับขวามือขวามือร้านส้มตำใช่โอเค
เอออนุบาลนครนายกน่ะเออโอเคโอ้จับผิดโอ้ยน้องน้องน้องพี่โทษทีพี่นึกว่าสี พี่ก็เลยเล่นเยอะไปหน่อยครับ
อ๋ออ๋อ
นี่ไงกีนมาแล้ว
ขอโทษ อ๋อนี่กีนอ๋อโอ
กี
ครับสวัสดี
เคครับ
นนี่
ครับพี่ปอสวัสดีครับ
อะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะอะอะไรฮะอันนี้ไม่ใช่พี่ส้มเหรอ
แล้วครับพี่เปาเจอกันครับ
อ่า
ไม่พี่นึกว่าเขาชื่อสีพี่ก็เลยว่าสีมันเล่นโอ
อ๋อ
ซี กับพี่ไงพี่ไม่รู้ไง
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับพี่
สวัสดีครับกีน
ครับครับผม
สวัสดีครับผิงผิง
ดีค่ะ
วันนี้พี่พอดีพี่ดูน้องเขาไอ้ตอนที่เขาไอ้นี้ด้วยตอนที่เขาเข้าประเทศด้วยไง
อืม
ใช่พี่ก็เลยน้องเขาเลยทักมาพอดีพี่ก็เลยคุยแต่พี่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะพี่ทักแต่เราไม่มีเรื่องคุยกันเกี่ยวกับเรื่องแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรชู้สาวอะไรใช่ไหมครับเราคุยกันตามปกติใช่ใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมไอ้กิน
ก็ถามว่าพี่พี่ต๊อดพี่ต๊อดเป็นไง
ใช่เขาถามว่าพี่ต๊อดเป็นไงแล้วก็เรื่องคุยเรื่องบอส
เสียไม่ได้เป็นไง
บอสของ
อืม
Diamond Head อะไรอย่างเงี้ยครับกิน
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับ
แต่จริงๆแล้วพี่อาจจะเฉลยเขาตอนหลังอยู่แล้วว่าแบบจริงๆแล้วพี่ชื่อเปา
ครับผม
เออแต่ว่ามึงมาก่อนไงประเด็น
โอเคครับครับพี่ครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่า
โอเคครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
ครับ
ครับเราจะไปสวีทวิทวิวกันสองคนแล้วเหรอ
ไปเลี้ยงหมูกินชอบพาไปเลี้ยงหมู
อ๋อ นี่เลี้ยงจริงๆเลยเหรอครับ
ใช่ ฮะ
เปล่าครับ
นี่ไงก็เป็นหมูอยู่นี่หนึ่งตัว
อ๋อ อ๋อ
เวอร์
โอ้โห
อ้วน
หมูอ้วนเหนือเป็นเป็นเป็นหมูหมูอ้วนเออเต้า
เต้าอ้วง
<laughs>
อ้วงเหรอคนนี้เป็นเต้าอ้วงเต้าอ้วงจริงเสียไม่ได้เหรอทำไมฟังแล้วมันดูน่าเกรงขามจังวะไหนมึงลองแนะนำตัวดิสวัสดีครับผมเต้าอ้วงกินเสียไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ โอ้โห อย่าอย่าเลยพี่
เอ้
<laughs> โอ้โห
ยสภาพ
สวัสดีครับผมเต้าอ้วงกิง
อะไร
มึงจะขึ้นเป็น
โอ้โห
แก๊งเสียไม่ได้แล้วมึงจะไปต้าอ้วนกินเงี้ยเหรอเออได้เดี๋ยวนี้ต่อไปนี้พี่เปาเรียกต้าอ้วนกินก็ได้นะต้าอ้วนนะ
อย่าโอ้โหพี่จะดีเหรอ
ต้าอ้วนจะไปแว่นใหญ่จังเลยโอ้ต้าอ้วนใส่ใส่สร้อย
<laughs>
ใส่สร้อยพร้อมกันสองอันปะเนี่ย
ใช่จะซ่อนพร้อมกันตอนเลยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วครับ
แล้วแล้วตอนอยู่ไหนเนี่ยพี่
แล้ว แล้วแล้วถุงมือสีดำที่ทำอะไรครับเนี่ยแยกขยะครับโทษโทษครับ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 
ใช่ใช่
กินกินบอกว่าใส่ถุงมือเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับหมูแล้วมันเปื้อน
อ๋อได้อ๋อเปล่าครับพี่นึกว่าพี่นึกว่าแยกขยะโทษโทษทีครับ
ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
แล้วพี่ไปไหนตอนนี้
เนี่ยพี่รอรถจากคนในแก๊งเนี่ยเมื่อวานพี่ให้กิฟต์กุญแจรถไปอ่ะแล้วพี่ยังไม่ได้ไอ้ส้มอ่ะมันชื่อไอ้ส้มอ่ะไอ้ไอ้ไอ้ใช่ปะชื่อไอ้ส้มดิ
อ๋อ
ใช่ป่าวะ
ส้มที่เป็นส้มจริงๆใช่ไหมไม่ใช่ส้มที่เป็นพี่เปาใช่ไหม
โอ้ย พี่ว่าหนูหลุดว่ะ หนูเล่นหนูเล่นอืม ครับ
อ้าว
รอเล่นครับรอเล่นครับชื่อชื่อส้มชื่อส้มส้มไดมอนด์เฮดครับอันนี้พี่เปาอันนี้พี่เปา
โอเคโอเค
โอเคครับ
ครับ
ใช่ครับพี่เปาก็นามสกุลเสียไม่ได้เหมือนกันเนี่ยแหละครับผม
เวอร์
จริงเหรอ
จริง
รถรถ
ใช่ครับ
นี่ผิงก็นามสกุลเสียไม่ได้เหมือนกัน
ใช่เหรอพิงเสียไม่ได้เหรอ
ใช่พิงพิงเสียไม่ได้
กินเสียไม่ได้ กินเสียไม่ได้
เฮ้ยผมติดผมติด
ทำไงอ่ะ
พี่อุ้มอุ้มผมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
เอ้ยได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้ว
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วครับได้แล้ว
ไอ้ต้อยมายัง ไอ้พี่ติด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 
เออแล้วมันแล้วมันก็แล้วมันก็หายพี่ผมก็ติดเหมือนกัน
พี่ติดพี่ติดพี่ติดอุ้มพี่หน่อยพี่ติดพี่ติด
ได้ ได้ไหมครับ
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเคโอเค
หยอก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 
<laughs> สวัสดีครับเจอกันนะครับ
ไว้เจอกันครับเจอกันนะครับสวัสดีครับเอาลีเฮ้ยเฮียลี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 
เอารีด่วน เก็บรถเก็บเก็บรถ
ครับผมครับผม